ศรีมหาโพธิ์คู่บ้าน ไผ่ตรงหวานคู่เมือง ผลไม้ลือเลื่อง เขตเมืองธราวดี สรุปสถานภาพตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี ตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีเป็นหน่วยงานระดับกองบังคับการในสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง มีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีเป็นหัวหน้าหน่วยงาน และมีรองผู้บังคับการอีกสี่ท่าน กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีตั้งอยู่ถนนเทศบาลดำริตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณหนึ่งร้อยสามสิบหกกิโลเมตรแบ่งออกเป็นเจ็ดอำเภอได้แก่อำเภอบ้านสร้างอำเภอเมืองปราจีนบุรี อำเภอศรีมโหสถ อำเภอประจันตคาม อำเภอศรีมหาโพธิ์ อำเภอนาดี และอำเภอกบินทร์บุรี พื้นที่รับผิดชอบมีทั้งสิ้น สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ตารางกิโลเมตร หกสิบสี่ ตำบล เจ็ดร้อยแปด หมู่บ้าน และมีอาณาเขตติดต่อทางทิศเหนือติดกับจังหวัดนครราชสีมา ทิศตะวันออกติดกับจังหวัดสระแก้ว ทิศตะวันตกติดกับจังหวัดนครนายก และทิศใต้ติดกับจังหวัดฉะเชิงเทรา ประชากรในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีมีประชากรที่ขึ้นทะเบียน สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบสาม คน ประชากรแฝงประมาณ แปดหมื่น คน อัตรากำลังตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีมีอัตราสัญญาบัตร สามร้อยสิบห้า อัตรา มีคนครอง สองร้อยเก้าสิบแปด อัตรา ว่าง สิบเจ็ด อัตรา อัตราชั้นประทวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด อัตรา มีคนครอง เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด อัตรา ว่าง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด อัตรา รวมอัตราทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม อัตรา มีคนครอง หนึ่งพันยี่สิบเก้า อัตรา ว่าง สี่ร้อยสี่สิบสี่ อัตรา เปรียบเทียบอัตราส่วนข้าราชการตำรวจหนึ่งนายรับผิดชอบต่อประชากรจำนวน ห้าร้อยห้า คน สถานภาพทางเศรษฐกิจและสังคม ราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร การประมงเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ รับจ้างในโรงงานอุตสาหกรรม และอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการท่องเที่ยว จังหวัดปราจีนบุรีมีความเจริญ มีการลงทุนจากต่างประเทศปีละจำนวนมาก มีการก่อสร้างนิคมอุตสาหกรรมมากมาย เช่น นิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ นิคมกบินทร์บุรี และนิคมโรจนะ ซึ่งย้ายมาจากพระนครศรีอยุธยา รวมทั้งสิ้นประมาณ เก้าร้อย กว่าโรงงาน โครงสร้างตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี หนึ่ง ฝ่ายอำนวยการ สอง กองกำกับการสืบสวน สาม กลุ่มงานสอบสวน สี่ สถานีตำรวจภูธร สิบเอ็ด สถานี ได้แก่ สถานีตำรวจภูธรเมืองปราจีนบุรี สถานีตำรวจภูธรกบินบุรี สถานีตำรวจภูธรประจันตคาม สถานีตำรวจภูธรศรีมหาโพธิ์ สถานีตำรวจภูธรบ้านสร้าง สถานีตำรวจภูธรศรีมโหสถ สถานีตำรวจภูธรนาดี สถานีตำรวจภูธรระบอกไผ่ สถานีตำรวจภูธรวังตะเคียน สถานีตำรวจภูธรวังขอนแดง และสถานีตำรวจภูธรสะบัว สรุปสถานภาพอาชญากรรมของตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีคดีเกิดขึ้นทั้งสิ้น เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คดี คิดเป็น เจ็ดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ของคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคสอง แบ่งตามสถานีตำรวจดังนี้ หนึ่ง เมืองปราจีนบุรี มีคดีเกิดขึ้น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก คดี คิดเป็น สิบแปดจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ สอง กบินทร์บุรี มีคดีเกิดขึ้น หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คดี คิดเป็น สิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม ประจันตคาม มีคดีเกิดขึ้น หกร้อยสิบห้า คดี คิดเป็น แปดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ สี่ ศรีมหาโพธิ์ มีคดีเกิดขึ้น เก้าร้อยห้าสิบสอง คดี คิดเป็น สิบสามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า ศรีมโหสถ มีคดีเกิดขึ้น หกร้อยสิบห้า คดี คิดเป็น ห้าจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก บ้านสร้าง มีคดีเกิดขึ้น สามร้อยแปดสิบเอ็ด คดี คิดเป็น เจ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ด นาดี มีคดีเกิดขึ้น สี่ร้อยสี่สิบห้า คดี คิดเป็น หกจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ แปด ระบอกไผ่ มีคดีเกิดขึ้น หกร้อยสี่สิบแปด คดี คิดเป็น เก้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เก้า วังตะเคียน มีคดีเกิดขึ้น สี่ร้อยหกสิบสี่ คดี คิดเป็น หกจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ สิบ วังขอนแดง มีคดีเกิดขึ้น หกร้อยสี่สิบแปด คดี คิดเป็น เก้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ด สะบัว มีคดีเกิดขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบสาม คดี คิดเป็น สองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ แบ่งออกเป็น กลุ่มหนึ่ง จำนวน สามสิบสี่ คดี จับได้ ยี่สิบสาม คดี คิดเป็น หกสิบเจ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ผ่านเกณฑ์ เจ็ดสิบสองจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ กลุ่มสอง จำนวน สองร้อยแปดสิบหก คดี จับได้ สองร้อยสามสิบสอง คดี คิดเป็น แปดสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ผ่านเกณฑ์ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มสาม จำนวน หกร้อยแปด คดี จับได้ สามร้อยเจ็ดสิบสอง คดี คิดเป็น หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ผ่านเกณฑ์ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ กลุ่มสี่ จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ คดี จับได้ แปดสิบหก คดี คิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ กลุ่มห้า จำนวน ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ คดี จับได้ หกพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า คน สรุปสถานภาพอาชญากรรมของตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีคดีเกิดขึ้นทั้งสิ้น เจ็ดร้อยห้าสิบสาม คดี กลุ่มหนึ่ง จำนวน หก คดี จับได้ หก คดี คิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลุ่มสอง จำนวน ยี่สิบห้า คดี จับได้ สิบเจ็ด คดี คิดเป็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กลุ่มสาม จำนวน เจ็ดสิบสาม คดี จับได้ สี่สิบสี่ คดี คิดเป็น หกสิบจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลุ่มสี่ จำนวน ยี่สิบเจ็ด คดี จับได้ แปด คดี กลุ่มห้า จำนวน หกร้อยยี่สิบสอง คดี จับได้ เจ็ดร้อยหกสิบ คน ผลการดำเนินการตามเป้าหมายยาเสพติด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จับกุมคดีสำคัญ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จับได้ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ราย คิดเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ จับกุมคดีมาตรการสมคบเป้าหมาย สี่ ราย จับได้ สิบ ราย คิดเป็น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จับกุมตามหมายจับยาเสพติด เป้าหมาย เจ็ด ราย จับได้ สี่สิบสาม ราย คิดเป็น หกร้อยสิบสี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ยึดทรัพย์ตามพรบมาตรการยาเสพติด เป้าหมาย สิบสองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ยึดได้ สิบสามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท คิดเป็น หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ รางวัลและประกาศเกียรติคุณที่ได้รับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศชมเชยผลการจับกุมและอายัดผู้ต้องหาตามหมายจับสูงสุด ประกาศชมเชยผลการปฏิบัติราชการตามนโยบาย ตำรวจดีเด่น รางวัลตำรวจสีขาว ดาวคุณธรรม ประกาศเกียรติคุณ ผลการป้องกันปราบปรามความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดีเด่น